จะของเชิญองค์ พระเหลืองเสียงจึงขอสาธกเล่าพระพล มุนีองค์พ่อแก่เหลืองเสียง เสด็จมา พ่องแก่นาลอดในยอดตำลับนาอัญเชิญนาประทับมาดังลาเสียงถึงร้อยแปดองค์ตระนาที่ทรง ฤทธีเชิญพ่อแก่เหลืองเสียงเสด็จมา
บรมครูวรปู่นารายณ์ลูกวิงวอนว่า ละปู่จ้าพ่อปู่ตา วัวตาไฟ ลงมาอาราธนาละสุมูลพิธี
ให้พลอยละลอง ว่าลงมา พลอยละลองเออลงมาละองค์พ่อแก่พ่อตา ละเชิญมาวันนี้
เชิญพ่อแก่พลาเป็นเจ้าของที่ขอบาละมีเสด็จลงมา
ทั้งร้อยแปดองค์ในผู้ทรงนพระเวทพระโสตนวิเศษ ของแก่จ้าสัตบุตรสัตบงลูกก็ขอเชิญมาพระหมอชีวกปูจาองค์บรมนมมือครู
วรปู่อารา ระดาบทอีกองค์พระพุทธลงมารับรู้ปู่กันนะสปังบรมมาครูละลงมาเชิดชัวพิธีบูชา
เชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าเชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าปู่อยู่ไหนว่าเชิญเถิดปู่เจ้า
เชิญปู่เขาตก ยกมาด้วยปู่เขาเขียวมาช่วยกระเถิดปู่จ้าอีกทั้งปู่เขาใหญ่ปู่ตาไฟ เชิญมาปู่ข้าวปู่จ้าอีกกระทั่งปู่ดาบ
ผู้ข้าอุเชลนะผู้แก่เชลาลูกอันเชิญมานะดังลาเสียถึงร้อยแปดองค์และคณะที่ทรงฤทธีเชิญพ่อแก่หรือสีนัส เดชลงมา
ประคูลทัพละองค์ประคูลทางละมาเป็นละที่ตัง ก่อนครูจะบรรจะสิงคอนไหววอละเชิญมากับอาราธนาปูเพชรลูกาลา
ครูพระพิรามีทั้งครู พิรอดยอดคันธากราบไหววลทา ดังราศีรุ่งก็ของละเชิญปู่เท้าเจ้ามุนีอีกทั้งเท้า
สายเราแดง
ทัทีพอปู่โสมเชิญม
ส ได้
พมอที่วก
า
กำลังสมาโล
น้องก็มาลาพัดนะองค์ปู่เจนจัด
สามครูเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จุดเทียนมหามงคลต้นน้ำ
พระศา สนาลูกขอเชิญสรรเสริญแล้วก็เชิญมาเมื่อลมครูจารย์อย่าชายาย
จะได้เริ่ม
บรมครูละพ่อปู่จอมทองสิบนิ้วสนอง ได้เหลื่อมใส เมื่อปู่สดับละเชิญประทับดังกายลูกวิงวอนไหว้วัดสาธุการาม
เทศลงมา เพื่อทานอยู่ ของแกเป็นครูนะของแกจา
อย่าลืมนะครับช่วงบ่าย
ลาตนานกนีอาลาตนาเชิญมุนีเทวาเนเพื่อทานพร
ช่วงบ่าย โรงทานโรงทาน นี้ ตลอดเวลามาแล้ว
ครูเพชรรูการประทานฤทธิ์เจ้าพระคุณศักดิ์สิทธิ์ยังรู้นิลปางของอัลเชิญเดริเดชเดชา
ประเพณีทำทาน
เสด็จลงมา
สัพพพร
ประทานพรชาย
ให้ลอยหรือลอง
กับ
ทองทา
วัจนัง
ลาจะอาราธนา
นมัสการยัง
พระพุทธเสื่อมบอกลาน
เทว สี
ได้
พระวา
เวลาด
ข้าพเจ้า คุณพระฤาษีนารอด
ี พ่อครูพิพาทฝีมือดี
คุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีเกตโกมุต
บรรเลงลาบลือสี
คุณพระฤาษีพระฤาษีพระพิรอด
เดิน ดอง
คุณพระฤาษีพระพิฆเนศวร คุณพระฤาษีถึงหนึ่งร้อยแปดพระองค์ มาทางเดียวกันทั้งหมดมันจะได้ไม่ชนกันมาทางนี้มาทางนี้อาจารย์อาร์มปักจะสะดวกปักที่เครื่องเส้นไหว้ก็ได้อาจารย์อาร์ม วนๆดีกว่าสะดวก อาจารย์หลบตัวตีอาจารย์ผิดเองวางขวาง ขนมถั่วขนมงาได้นำมาสูงชันนมเนยเผือกมันครบการพิธีนี่ครับนี่ ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์อาร์มต้องเสียสละสองวันครูก็เป็นอย่างนี้ครับไม่ได้หลับได้นอนอย่างน้อยวันหนึ่งวันก็คือหนึ่งวันหนึ่งคืน ถ้าเทียนดับ เวียนไปทางซ้ายสามรอบอย่างนี้นะครับ ไวนิดนึงก็ดีไวนิดนึง เทียน เดี๋ยวก่อนสามใช่ไหม เอาเอาเอาวันที่สองครับประโคมสามได้ที ร้อง สองอวยชัย จิต ให้ความชน สการะเทพทั้งหมด เดี๋ยวอาจารย์ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับใครจะไปประเทศอินเดียที่ร่วมเดินทางหรือว่าจะมาบวชก็ไปสมัครบวชกันได้ก็จะมีค่าใช้จ่ายใช้เวลาเก้าวันถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม ทิกริยะตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสัพพกัมมังประสิทธิเมสัพพประสิทธิปสิทธิ อ่ะโปรยให้อาจารย์หนึ่งสองสามชัยโย ชัย
พระฤาษีนารายณ์มาอยู่ตาซ้ายพระฤาษีนารายณ์มาอยู่ตาขวาองค์แม่อุมามา